ก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบนะครับ ก็คือ วันนี้เนี่ยเรา มาเรียนในเรื่องของนิวรณ์นะครับ นิวรณ์มันจะมีอยู่ ห้าข้อนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะเรียนเรื่องกามฉันทะนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนกันเนี่ยเดี๋ยวเราสวดมนต์กันก่อนนะครับ เพราะว่า เป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้าท่านได้รวบรวมมานะครับ ก็สวดมนต์ก่อนนะครับ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาท
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
วะ
สวากขาโตภค
โตภควตาธัมโม
วตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
ธัม มังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวก
สุปฏิปันโนภค วโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะ
หลังคังนะมามิ
มามิ
ก็ลืมก็นมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับ วันนี้เราเรียนในเรื่องของนิวรณ์นะครับนิวรณ์เนี่ยเป็นตัวที่ เรียกได้ว่าเป็นตัวขวางกั้นนะครับการ ทำสมาธิของเราเหมือนกันนะครับ ทีนี้ นิวรณ์เรื่องนี้วันนี้ที่จะเรียนเนี่ยเป็นเรื่องกามฉันทะนะครับ กามฉันทะเนี่ยหลายๆคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นเรื่องของ เรื่องของอะไรเกี่ยวกับ กิจกรรมทางเพศอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ตัวนิวรณ์กามฉันทะเนี่ยมัน ไม่ได้หมายถึงเฉพาะเรื่องนั้นเรื่องเดียวนะครับ มันจะเป็นเรื่องของ การเสพในเรื่องของ รูปสวย เสียงเพราะ รสอร่อย และสัมผัส อ่อนนุ่ม อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เรา ชอบที่จะเสพ กามฉันทะพวกนี้เข้าไปนะครับ แต่ทีนี้ ตัวในระดับของ ของ ผู้เรียนใหม่เนี่ย ตัว ที่จะไปเช็คว่าที่จะไปคือเราไม่ต้องไปตรวจสอบถึงขั้นว่า เรามัวแต่ติดกามอยู่หรือเปล่าเรามัวแต่ ติดที่นอนอันอ่อนนุ่มหรือเปล่าเรามัวแต่ ติดรสชาติอาหารอยู่หรือเปล่า คือในความเป็นในในในการนั่งสมาธิในการฝึกสติตั้งมั่นเนี่ย ตัวพวกนี้มันก็เป็นนิวรณ์เหมือนกันครับแต่ว่า เราเอาพื้นฐานเพียงแค่ว่าเวลาเรามาฝึกสติตั้งมั่นหรือตอนที่เรากำลังนั่งสมาธิเนี่ย เรา ต้องใช้กำลังใจครับเพื่อตัดทิ้งนิวรณ์พวกนิวรณ์ไอตัวกามฉันทะ ตัวนี้ให้ได้นะครับ ในเรื่องกามฉันทะเนี่ย จริงๆแล้วเรา แทบเรียกได้ว่าต้องเห็นโทษของมันก่อนบางคน ถึงจะบอกว่าพยายามที่จะให้ตัดให้ตัดเนี่ยบางคนก็ตัดไม่ได้นะครับพอตัดไม่ได้แล้วเนี่ย ทำยังไงครับบางก็ต้องใช้อุบายนะครับบางวิธีก็ต้องใช้ ทำให้เห็นโทษของมันนะครับว่าไอ้เจ้า นิวรณ์กามฉันทะในการ เข้าสมาธิเนี่ยมันมีโทษนะโทษของมันก็คือทำให้เราเข้าสมาธิไม่ได้นั่นเองนะครับ แบบไหนครับที่ทำให้เราเข้าสมาธิไม่ได้ของกามฉันทะ มีใครทราบไหมครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับก็คือความอยากอยากได้สมาธิครับอาจารย์
อ่าความอยากได้สมาธินะครับ
ครับ
มีอย่างอื่นอีกไหมครับมีใคร คิดว่ามีอย่างอื่นใช่ไหมครับ อยากได้สมาธิ อันนี้แทบจะเป็นตัวหลักนะครับอยากได้สมาธิ อยาก ให้เป็นสมาธิโดยเร็ว เวลาเรานั่งไปแล้วเนี่ยเรารู้สึกแบบว่า ปวด หรือรู้สึกร้อนอย่างนี้เนี่ย แล้วเราอยากจะให้มันสบาย อย่างนี้ถือเป็นกามฉันทะด้วยหรือเปล่าครับ
เป็นครับอาจารย์
อ่าเป็นนะครับ
ครับ
อยากนั่งแบบสบายนะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ตัวหลักๆมันก่อน นี่การอยากนั่งแบบสบายเนี่ยเราก็แบ่งไปได้ อีกหลายอย่างครับจริงแล้วบางคนอยากจะอุ่นกว่านี้ บางคนอาจจะอยากจะเย็นกว่านี้ หรือว่าอยากจะมีลมโชยอยากจะมันมันไปติดอยู่ในอย่างเงี้ยครับ ตัวหลักๆเลยที่เราเจอส่วนมากคือตัวนี้นะครับตัวอยากได้สมาธิ นี้เลย ตัวอยากได้สมาธิเนี่ยคือ เราก็ เหมือนกับผู้ฝึกใหม่ๆครับเราก็อยากที่จะให้สงบเร็วๆขึ้นนะครับวิธีที่ จะแก้ในเรื่องพวกนี้นะครับก็คือวิธี ทำใจ เฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับว่าเรา ฝึกแล้ว เราจะได้สมาธิวันนี้หรือจะได้พรุ่งนี้หรือจะได้ภายในครึ่งชั่วโมงนี้ ครับ เหมือนกับเราไปสนใจว่า อืมเมื่อไหร่มันจะสมาธิสักทีเอ๊ะแบบนี้ คือสมาธิไหม จริงๆแล้วมันก็เป็น เป็นนิวรณ์อีกตัวหนึ่งนะครับ บางคนอาจจะระหว่างนั่งไปเนี่ยมีคิดด้วยว่าอืม เดี๋ยวจะกินอะไรดีเนาะ มีไหมครับ แบบนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวออกจากสมาธิฉันจะไปกินอะไรดี นี่ก็เป็นตัว กามฉันทะ คือการคิดในเรื่องเกี่ยวกับ ความอยากทั้งหลายนะครับเราอยากให้ สบายอยากให้ ได้สมาธิเร็วๆ อยากให้เสียง อยากให้เสียงของ ไอ้สุนัขที่มันเห่าเนี่ยเงียบ ครับพวกนี้ก็เป็นกามฉันทะเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้ในเรื่องกามฉันทะเนี่ยเรียกได้ว่า มีแค่วิธีเดียวเลยครับคือ การทำใจเฉยๆนะครับไม่ได้ ไม่ต้องไป ความอยากมันนะครับไม่ต้องไปยุ่งกับความอยากมันเลย หลักๆแล้ว เรื่องกามฉันทะเนี่ย ว่าหลายคนก็คงจะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วเรา จะไปติดมาจากระหว่างวันกันเยอะนะครับว่า เราไป เหมือนกับเราเราทำงานอยู่ห้องแอร์ตลอดแล้ว พอมานั่งที่บ้านเนี่ยบางที บรรยากาศมันไม่ได้ก็รู้สึก นำพาไปสู่นิวรณ์ตัวอื่นนะครับอย่างเช่น โทสะ พยาบาทพวกนี้โอ้โหมันร้อนจังเลยทำไมมันร้อนอย่างนี้ ได้อาจจะไปโทษประเทศไทยมันร้อนจริงๆอันนี้ เห็นไหมครับว่า ตัวนิวรณ์กามฉันทะเนี่ยก็นำพาไปสู่เรื่อง นิวรณ์ตัวพยาบาทอีก บางที มีนั่งนั่งไปแล้ว ไอ้เสียงนี้น่ารำคาญจังเอ๊ะ แล้วส สภาวะแบบนี้เนี่ยมันที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มัน ทำไมถึงไม่เป็นสมาธิเอ๊ะ อยากได้สมาธิเหลือเกินเอ๊ะแล้วไออาการแบบนี้เนี่ยมันเป็นยังไงทำไมมันไม่ ไปสมาธิสักที มันไปติดตัวนี้หรือเปล่าอันนี้ก็กลายเป็นลังเลสงสัยอีก นะต้นเหตุจริงๆมันก็คือมาจากนิวรณ์ตัว ความอยากนะกามฉันทะนั่นเองนะครับงั้นเวลานั่งเนี่ยเราให้ทำความรู้สึกเริ่มนั่งไปเลยครับเพียงแค่ว่า ได้ก็ดีไม่ได้ก็ดีนะครับ ไม่ได้ก็ช่างมันอย่างน้อยเราก็ได้สะสมไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยแม้แต่ ตัวผมเองนี่ก็เรียกได้ว่านั่ง คือได้ก็ไม่เป็นไรครับคือคืบหน้าต่อ ก็ดีไม่คืบหน้าก็ไม่เป็นไรเราก็วางใจของเราอย่างนี้นะครับ เพราะถ้าเรา ไปใส่ความอยากแล้วเนี่ย มันจะกลายเป็นการเรียกนิวรณ์ตัวอื่นเข้ามาด้วยนะครับ นั้นหลักๆในส่วนของนิวรณ์เนี่ย ก็มีนิวรณ์ตัวกามฉันทะนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับสั้นๆไม่มีอะไรมากเลยนะครับ แค่เราทำใจเฉยๆกับมัน วางมันให้ได้เท่านั้นเองนะครับ เหลืออีก ประมาณหนึ่งนาทีครึ่ง มีใคร สงสัยเรื่องนิวรณ์กามฉันทะบ้างไหมครับว่าอย่างเช่นเอ๊ะแบบนี้มันคือ นิวรณ์เรื่องกามฉันทะหรือเปล่าที่ทำให้เรา ทำสมาธิไม่ดีสักที มีไหมครับ
อาจารย์อันที่เราอยากเปิดเสียงดนตรีประกอบอะไรให้ไม่ให้มันสงบนี่ ใช่ไหมอาจารย์กามฉันทะไหมอาจารย์
ก็ถ้าถ้าระหว่างนั่งไปเราคิดไปความอยากอย่างเงี้ยเพื่อให้มัน สงบเนี่ยมันก็ มันก็ด้วยครับ งั้นเวลาเรานั่งเนี่ย เราทำสมาธิครับเรื่องสมาธินี่คือ พยายามหาหลักให้จิตเกาะไว้แต่ว่าตัวเสียงดนตรีเนี่ยมันจะยืดยาวมากไปหน่อยครับ
ครับอาจารย์
เหมือนกับสามสิบนาทีไม่พูดต่อไปประมาณหนึ่งนาทีของเพลงเนี่ย เรียกได้ว่ายาวมันมีรายละเอียดอยู่ในในตลอดหนึ่งนาทีมันก็เลยกลายเป็นว่า เราต้องเอาสติไปตามไหลตามในสภาวะของเพลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะแล้วเพลงมันก็มีทั้งขึ้นทั้งลงขึ้นทั้งลงมันไม่นิ่งเพราะฉะนั้น แนะนำเป็น พวกเนี่ยครับจับลมหรือไม่ก็คำภาวนาจะมี
ก็ไม่ไม่ไม่ต้องเปิดดนตรีประกอบเลยใช่ไหมอาจารย์
ก็เมื่อกี้ค้างกันในเรื่องของ สมาธิเวลาฟังเพลงกับอย่างเงี้ยครับก็แนะนำให้ ไม่ไม่ต้องเปิดเพลงแล้วครับ คือ ขึ้นใน step ต่อไปแล้วขึ้นเขาเรียกว่าอะไรนะ อัปเกรดขึ้นมาแต่แล้วนะครับ นั้นใช้จับลมหรือคำภาวนาเลยนะไม่ไม่ต้องไปฟังเพลงละ ฟังเพลงเอาไว้ ผู้เริ่มต้นจริงๆนะครับจะเหมาะกว่า
ให้เด็กๆเขาทำ
หรือถ้ามีเวลามีสถานที่พร้อมเนี่ยก็ ตัดสินก็ได้ครับแล้วแต่ใคร ถนัดแบบไหนครับบางคนอาจจะ ไม่ไม่ไม่ชอบ ไม่ชอบคำภาวนาไม่ชอบจับลมเนี่ยจับว่าจับยากรู้สึก อึดอัดเนี่ยก็ ลองดูครับกสิณได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ก็มาส่งกันบ้านในห้องกสิณก็ได้หรือว่า จับลมไม่ว่าจับลมหรือว่าคำภาวนา ผู้ฝึกใหม่นี้ก็ส่งในห้องกสิณเลยครับ
ไม่ชอบจับกสิณครับ
อาจารย์ครับ
ครับเชิญครับ
เอ่อขอสอบถามครับ สมมุติว่า ถ้าถ้าเรานั่งแล้วเจอเจอความรู้สึกต่างๆที่มันเข้ามาครับ อันนี้มันแล้วเราเราเราพยายามจำครับ อันนี้มันมันถือว่าเป็นความอยากหรือว่ากามฉันทะไหมครับ
ดูเป้าหมายครับเราจำเพื่ออะไรครับ เราเราไปจำเพื่อต้องการที่จะไปให้เร็วขึ้นอย่างนี้นี่คือ กามฉันทะแน่ครับ ทีนี้อยากจะ ให้สังเกตตรงนี้นะครับไปทดลองดูก็ได้ครับว่า เราพร้อมที่จะ กระโดดไปเกาะอารมณ์หรือยังนะครับ ถ้ามี อารมณ์เข้ามาเนี่ยแล้วเราคิดว่า เป็นอารมณ์ที่น่าจะใช้เข้าฌานได้ครับลองกระโดดไปเกาะดู อันนี้ให้ทดลองเลยนะครับ ว่ากระโดดไปเกาะดูเลยว่า เราเกาะได้ไหมนะครับถ้าเกาะไม่ได้แสดงว่าชัดเจนเลยว่าสติตั้งมั่นเรายังไม่ดีพอนะครับ นั้นวิธีที่จะแก้ตรงนี้ก็คือให้กลับมาฝึกจับลมอะไรให้ดีก่อนนะครับจับลมคำภาวนาหรือกสิณเนี่ยให้สติตั้งมั่นให้ดีก่อนนะครับ เพราะถ้าสติไม่ตั้งมั่นแล้วเนี่ยไม่ว่าจะพยายามไปจับลมยังไงมันไม่มีทางไปได้หรอกครับ ทำไม่ได้แน่นอนนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ย
เอาง่ายๆว่ามันหลุด
ครับครับ
นะคะ
เชิญพี่จีครับ
อ๋อไม่ค่ะจะเสริมว่าเอาง่ายๆว่ามันคือถ้าถ้าเรายังฝืนเข้าไปอะค่ะมันก็จะหลุด มันจะหลุดออกจากสมาธิอะค่ะมันจะหลุดออกมา
ครับ
ต่อค่ะพี่นพ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ ทีนี้ คนที่เข้าได้จริงๆอ่ะเขาจะ อธิบายได้หมดเลยนะครับว่า สภาวะข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้น มันเหมือนกับ เราเป็นเรา เหมือนเรา เป็นพ่อครัว เราอธิบายได้หมดเลยว่าการที่จะทำข้าวผัดสักจานหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีขั้นตอนยังไงครับแล้วก็ใส่อะไรบ้างนะครับ แล้วไฟแค่ไหนอ่อนขนาดตอนไหนต้องอ่อนตอนไหนต้องแรงอย่างเงี้ยรู้ แต่ถ้า เป็นการไปจำมาจากที่อื่นนะครับแล้วก็มาบอก มาอธิบายเนี่ยจะไม่มีทางอธิบายได้หมด เหมือนตอนส่งกันบ้านแล้วบางทีบางคนผมก็มีส่ง ก็ไม่ได้ว่าอะไรนะเป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติจริงแล้วเจอทุกรุ่นนะครับ สภาวะผมเป็นอย่างงู้นอย่างนี้แล้วแต่ว่า พอลอง พี่เลี้ยงลองเจาะเข้าไปดูแล้วมันไม่มีอ่ะมันมันไม่ใช่ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกระโดดข้ามครับไปไปตามที่ แนะนำนี่แหละครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ
ก็เหมือนที่พี่นพบอกอะค่ะเมื่อกี้ก็คือให้ค่อยๆไปช้าๆค่ะเวลาเรายัง เรายัง มีให้ฝึกอีก นานอยู่พอสมควรนะคะเพราะเราก็จะให้ทุกท่านนะคะ ค่อยๆไปตาม step ตาม step อะค่ะถ้าว่าขืนเราแบบ รีบไปเร็วๆอะค่ะคือจริงๆอะ สามารถสอนให้ทุกท่านน่ะ ยกเข้าฌานได้เลยถ้าสติตั้งมั่นเราดีพอนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือเราจะยังเน้นให้ฝึกสติตั้งมั่นให้แบบแกร่งๆแข็งๆพื้นดีๆค่ะเวลาเวลาเราไปเรียนข้างหน้าค่ะเวลาที่ ทางพี่เลี้ยงให้ยกฌานหนึ่งสองสามสี่ยกยกขึ้นมาเลยแล้วเข้าไปดูเลยค่ะเข้าไปดูข้างในค่ะคราวนี้มันจะเร็วขึ้นถ้าแบบว่าใครใครช้ามันจะตามเพื่อนไม่ทัน ค่ะ เราจะใช้แบบนี้กันนะคะวันวันข้างหน้านะคะในระดับ ในระดับกลางในระดับสูงนะคะที่เราจะได้เรียนกัน อย่างบางคนที่ไปเรียนในระดับสูงแล้วนะคะ แต่ว่า เขายกไม่ทันเขายกไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องกลับมาฝึกสติตั้งมั่นใหม่เหมือนเดิมค่ะ ก็ต้องกลับมาวนมามาฝึกใหม่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเรายังมีเวลาอยู่ค่ะฝึกฝึกกันไปเรื่อยๆค่ะช่วงนี้ ช่วงนี้ใช้เวลาในการฝึกให้เยอะๆ เพราะช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อค่ะในช่วงที่สติตั้งมั่นแล้วเข้าฌานหนึ่งให้ได้ค่ะช่วงนี้เป็นช่วงที่ยาก นั่นคือจากสมถะมาเป็นรูปฌานอ่ะมันจะค่อนข้างยากแต่พอเราพอเราไปฝึกพอเราได้ฌานหนึ่งแล้วค่ะสองสามสี่นี่ง่ายมากค่ะ เพราะว่ามันมันใช้วิธีการแบบเดียวกันใช้ ใช้ในการเข้าไปดูอารมณ์ใช้ในการเกาะอารมณ์คล้ายๆกันนะคะ แค่นั้นเองเปลี่ยนแค่อารมณ์ฌานนะคะแต่วิธีการคล้ายๆกัน ค่ะเชิญพี่น้ำตาค่ะ
ก็ เหมือนพี่จีบอกนะเพราะว่า ถึงเราจะได้ฌานแล้วตัวสมถะเราก็ไม่ทิ้งเพราะว่าการที่จะขึ้นไปฌานระดับสูงขึ้นไปอีกเนี่ยก็ต้องใช้สมถะ ที่แข็งแรงขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าสมถะพื้นฐานเราไม่ได้เนี่ย ยังไงก็พอไปตอนปลาย ต้องโดนทดสอบนะครับ คือ ให้ให้เน้นที่สมถะให้ดีนะไม่ต้องรีบครับอย่าอย่ารีบ คิดว่าเรา มีพื้นฐานมาแล้วนะ เดี๋ยวพอ เรียนไปแล้วเนี่ยไปไปถึงจริงแล้วเดี๋ยวจะรู้ครับเราจะคุยกันรู้เรื่องแล้ว ตอนนี้เวลา พี่เลี้ยงบอกบางทีอาจจะไม่ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับว่า ทำไมจะต้องให้ย้ำตรงนี้บ่อยๆนะครับ พอไปถึงแล้วเดี๋ยวจะรู้นะครับว่ามันเป็นอย่างนี้จริงๆมัน ถ้าไม่ได้มันก็คือไปต่อไม่ได้จริงๆนะครับ ยังไงก็ต้องโดน ให้กลับมาเริ่มนับหนึ่งใหม่อยู่ดีนะครับฉะนั้น ตอนเท่าถึงตอนนั้นแล้วเนี่ยเราเรียกได้ว่าเสียเวลาแล้วเพราะเรามัวแต่ มัวแต่คิดว่าเอ้ยเราได้อยู่แล้วเราไม่ไม่ทำหรอกไอ้เรื่องนี้นะครับ พอถึงเวลาตอนนั้นดูว่าแทนที่จะไปต่อกับเขาได้เป็นทั้งกลุ่มนะครับก็เราก็ต้องมัวมา เริ่มนับหนึ่งใหม่ ครับ มีใครสงสัยในเรื่องนิวรณ์กามฉันทะอีกไหมครับ ถ้า ไม่มีใครสงสัยแล้วผมก็ ขอจบในเรื่องของ นิวรณ์กามฉันทะ เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ